ติ วันนี้มันอยากกินหอยทอดอ่ะพอดีเพิ่งได้หอยแมงภู่สดๆมาจากทะเลเลยทำให้กินหน่อยดิ เออแต่ว่าแต่แกหายไปไหนมาเนี่ย7-8 วันเนี่ยไปกรุงเทพไปบ้านป้าม้ามาจริงปะเนี่ย
หอยทอดเหรอมีน ไอเมนูนี้เนี่ยจริงๆติเคยอยากจะหัดทำมานานแล้วมีนแต่ว่าโอ้โหไปดูวิธีทำอะ อะไรก็ไม่รู้ว่าต้องใช้แป้งแบบสามสี่แป้งผสมกันอะ แป้งเท้ายายม่อมยายหม่อมอะไรก็ไม่รู้อะเกิดมาก็เพิ่งเคยได้ยินเนี่ยแป้งข้าวเจ้าแป้งกรอบ ผสมกันอะโห มันดูลำบากมากสำหรับติติก็เลยไม่อยากจะทำมาแล้วเมนูเนี้ย
โอ้ยมันมีแป้งสำหรับทอดหอยทอดโดยเฉพาะ เราก็แค่เอาแป้งที่ทอดหอยทอดโดยเฉพาะเนี่ยตัวเนี้ยมาผสมกับแป้งทอดกรอบอีกนิดหน่อย เพื่อจะให้มันกรอบมากขึ้น เสร็จแล้วอ่ะเราก็ใส่น้ำแล้วก็คนดูว่าอย่าให้มัน เหนียวหรือว่าเจือจางเกินไป เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่สามเกลอที่เราตำเอาไว้ที่จะมีกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีอ่ะ งวดนี้ทำสัก3-4ที่นะเพราะว่าจะได้ให้พ่อกับแม่เขากินด้วยเสร็จแล้วอ่ะก็เหยาะฝาเขียวสักหน่อยนึงตามด้วยรสดีแล้วแค่นี้แหละ เราก็จะได้แป้งทอดหอยทอดแล้ว
แค่เนี้ยนะไม่ต้องผสมกันสามสี่ห้าแป้งใช่ไหม
ใช่ใช่แค่นี้แหละง่ายๆเลย หอยทอดอะทำง่ายๆถ้าติทอดไข่เจียวได้อะติก็ทำได้โดยเฉพาะเนี่ยเราได้หอยอะสดๆมาจากทะเลเนี่ย เราอะจะใส่หอยอะมากเท่าไหร่ก็ได้ พูดถึงหอยอะนึกขึ้นมาได้ แกยังไม่ตอบฉันเรื่องที่แกหายไป7-8 วันเลยนี่นา หนีไปเที่ยวไหนมาปะเนี่ย
ไม่ได้ไปไหนก็อยู่กับป้ามาม้าแต่คราวนี้ไปยาวหน่อยเนาะมันติดลมอะเนาะปกติไป2-3 วันเนาะ เออมันอยู่แล้วมันสนุกดีอะเออแล้วตีก็ไอ้นี่ด้วยตีทำ กับข้าวให้กับป้ากินไงกับข้าวที่เราทำทำกันเนี่ยบางทีเมนูไหนเราทำแล้วมันอร่อยอะมันก็แบบมันก็คิดถึงพ่อแม่อะเราก็แบบเอออยากทำให้พ่อแม่เรากินอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกดีนะมีนอะจริงๆไอ้เมนูที่เราทำทำก็อร่อยหลายเมนูนะพอมันทำอร่อยเสร็จปุ๊บเราก็แบบเฮ้ยอยากลองไปทำให้เขากินบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็สไตล์พ่อแม่นะบางทีเราไปหาเขาไปนั่งเล่นนั่งพูดคุยกับเขาเขาก็แบบ เออไม่ต้องทำหรอกมาทีก็มาคุยกันมาเล่นกันมาอะไรกันดีกว่า แต่เราแบบ เราทำแล้วเรามีความสุขอะเรารู้สึกว่าแบบ เออมันรู้สึกดีอะมีแบบเออทำกับข้าวให้พ่อกินทำกับข้าวให้แม่กินอะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกดีมากเลยอะ ติก็เลยไปนานหน่อยคราวนี้ <laughs> ไป7-8 วันเลยไม่ได้แอบหนีไปเที่ยวไหน
อืมแน่ใจนะ
แน่ใจสิมีนแหม นะนะรอกินรอกินนี่เสร็จแล้วมีนเป็นไงน่ากินไหม
อืมน่ากินสิ
เออเนี่ยลองกินดูลองชิมดูนะนี่ใส่ซอสให้หอยมันไม่ได้ตัวใหญ่มากแต่ว่ามันสดติใส่หอยให้เพียบเลยลองกินดู
หืม อืม อร่อยนะ
อร่อยกินเยอะๆเลยอร่อยกินเยอะๆเลยยังเหลือหอยอีกเพียบเลย
อร่อยดีนะเนี่ย ปกติแล้วว่าหอยทอดเนี่ยคนอ่ะชอบกินแป้งกรอบๆใช่ไหมแต่มิ้นน่ะชอบแบบเนี้ยไม่ต้องกรอบมากนุ่มๆโหแล้วหอยอันเนี้ยนะสดมากๆเลยอ่ะจับมาจากทะเลน้อมก็เอามาขายเลยอันเนี้ยสดจริงๆหวานด้วยอร่อยมากๆเลย
อร่อยเนาะตกลงสูตรนี้ใช้ได้ใช่ไหม
ใช้ได้ดิ
งั้นเดี๋ยวติไปกรุงเทพคราวหน้าเดี๋ยวตินะสูตรเนี้ยเดี๋ยวทำให้ปลามากิน
เออทำเลยอร่อย แต่แกคราวเนี้ยถ้าจะไปนานแกก็ไปเถอะฉันไม่ได้ว่าหรอกแต่อย่าหนีเที่ยวแล้วกัน
บ้าไม่มีหรอกหนีเที่ยวเลยหรอ
อย่าให้จับได้